เอาไข่มาใส่นุก
เอาภาพนิ่งอย่างเดียว
เออพ่อครับฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ไคแน่แล้วลูก เพราะว่ามีคนมาซอยลุงกับป้ามาซอย
เฮ้ยทำอย่างนั้น
ก็บ่ลำบาก คือแรกๆแล้ว
มันหกสิใช่
หญ้าเจ้าของก็ตัดได้แล้ว
โอ้
มันจะไหม้ก่อนเด้
มันจะไหม้อะไปใส่ยังไงนี่ไม่มันไหม้เนี่ย
ก็
มันก็ใหม่เบิดแล้ว
โอ้ ไอ้ไหม้ได้นี่มันไหม้นี่โอ้
มันไม่ใหม่ใครซื้อ
เอาไหม้ใคร
เออถ้ามีเวลาว่างก็พากันส่วนหมู่ส่วนพวกมา
อ๋อ
นั่งชมบรรยากาศ
มาตึกแหแล้วนี่วะครับพ่อ
ครับ
โอ้ยได้ปลาไป
เอาใส่
นี่
ดีเลย
เดี๋ยวอีกสักสองบ่เกิน2 เดือนน่ะ
ฮะ
เอาไข่ใส่ดิ
ปลาได้กิน
คุณจะพูดครับเอง
ไหนคุณลองพูดค่ะสิครับพ่อ
พูดค่าดีๆ
คุณลองพูดดิ
ไม่พูดยังไงก็ได้หรอกพ่อไม่ได้พูดครับพูดขาได้หมดแหละ
เออ เออ
สำหรับพ่อมันไพเราะเพราะพริ้งหมดแหละเนาะไป
อืมใช่ใช่ครับ เอาคุณลองพูดค่ะกับพ่อสิ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
คลิปลุกได้ไงเนี่ย
ได้สุกหรือยังสุกหรือยัง
สุกแล้วสุกอะไรอะลองชิมสิลองชิมสิ
ยัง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 
นี่ผมเมื่อกลมกูเนี่ย